ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่พารถจักรนะครับ ศูนย์ แปด สามสอง ยู นะครับ เพื่อจะมา อัดหินเข้าใต้หมอนคอนกรีตนะครับ แต่ตอนนี้ต้องลงนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องลงแล้วก็จะต้อง ไปช่วยกันเปลี่ยนทางนะครับ ให้กับขบวน ดี ดี ห้าหนึ่ง นะครับบรรทุกหินนะครับ ตอนนี้เจ้าขบวน ดี ดี ห้าหนึ่ง นะครับ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับ วีดเสียงดังเลยครับ ส่งสัญญาณให้รู้ว่ากำลังจะเตรียมตัวออกแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลังทำการใช้แฉลงงัดประแจนะครับ เพื่อสับเปลี่ยนทางนะครับ ตอนนี้กำลัง งัดประแจนะครับ เพื่อเปลี่ยนทิศทางให้กับเจ้า ดี ดี ห้าหนึ่ง นะครับ ครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับ ดี ดี ห้าหนึ่ง ก็เคลื่อนตัวออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่งัดตัวประแจแล้วครับ เจ้า ดี ดี ห้าหนึ่ง ก็เปลี่ยนทาง พอขอรอนะครับ ก็ ออกทางด้านขวานะครับ หลังจากที่เจ้า ดี ดี ห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับ เบี่ยงขวาออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้พอขอรอนะครับนำขบวนบรรทุกหินนะครับ ผ่านชุมชนบ้านเมงนะครับ เดี๋ยวขบวนบรรทุกหินนะครับ จะเริ่มไป โรยทางนะครับ ตั้งแต่บริเวณ ชุมชนหลังวัดดันตูมนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆนะครับ ตามจนไปถึงสะพาน เกือกม้านะครับ บริเวณชุมชนบ้านดงยางนะครับ อันนี้กำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีแล้วนะครับ นี่นะครับ DD ห้าหนึ่ง นะครับ พาขบวนมาที่ ลอดใต้สะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรี เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปยังบริเวณหลังวัดดอนตูมนะครับ บริเวณชุมชน หลังวัดดอนตูมนะครับ แต่จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ ถึง สะพานเกือกม้านะครับ ลงลาดลง ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากช่องหนองปลาดุกชาแนลไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ